สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเพจขายส่งรองเท้าบูทวันนี้ผมขออนุญาตรีวิวรองเท้าบูทที่ขายดีนะครับ ของกลุ่มแม่ค้าร้านค้า ก็คือรองเท้าบูทแอโรสตาร์ วันนี้ รองเท้าบูทแอโรสตาร์เราได้เป็นตัวแทนจำหน่ายของโรงงานนะครับ ตัวนี้ผมทำมา 4 ขนาด ผมนำจากโรงงานมา 4 รุ่น เป็นรุ่นที่ขายดีที่ลูกค้าสั่งซ้ำอยู่ประจำนะครับ รุ่นแรกเลยครับ เป็นรุ่น Aero Star 991 Aero Star 991 นะครับ สูง 12.5 นิ้ว ครึ่งแข้งมาตรฐานของรองเท้าบูททั่วไป ใส่ง่ายขายง่าย ครึ่งแข้งปกป้องได้เต็มที่นะครับ รองเท้าบูท Aero 991 ตัวนี้นะครับทำมาจาก PVC โครงสร้างเป็น PVC นะครับ มีความนุ่มทนทานยืดหยุ่นได้ดี สามารถหักพับอย่างนี้ได้เลยนะครับ รีดได้เลยไม่แตก ไม่เหมือนบูทสมัยก่อนที่เป็นพลาสติกนะครับ ที่โดนแดดแล้วมันกรอบแล้วมันก็แตก แต่ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้ออย่างนี้เลย ตลอดการใช้งานนะครับ ก็จะนุ่มก็จะเบาแล้วก็ทนทาน ตอบโจทย์เกษตรกรต่างๆ ที่ชอบใส่แล้วไม่เมื่อย ผมแนะนำรองเท้าบูทแอโรสตาร์ตัวนี้นะครับ แถมราคาส่งถูกมากๆนะครับ ลอง เลือกไปติดร้านรับรองไม่ผิดหวังครับ ตัวนี้นะครับ Aero 991 นี่คือตัวขายดีของโรงงานเลยนะครับ โอเค และตัวต่อมานะครับเป็น Aero Star ข้อสั้นครับ มีทั้งสีสดใสและก็สีเข้มนะครับ สีสดใสนะครับก็จะมี two-tone นะครับ ข้อสั้นนี้ตอบโจทย์ผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงที่ชอบใส่ง่าย ถอดง่ายไม่ร้อนอบอ้าวนะครับ ไม่เกะกะนะครับ ใส่ง่ายสอดง่ายล้างง่าย เวลาเราเลิกใช้ก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายเลยนะครับ มีทั้งสีเข้มและก็สีสดใส ถ้าสีเข้มก็ราคาส่งก็ยิ่งถูกลงไปอีกนะครับ ไม่ได้ทำสีนะครับ ข้อสั้นนี้ตอบโจทย์ในกลุ่มของผู้หญิงนะครับ แล้วเราทำตัวใหม่ล่าสุดนะครับ 13 นิ้วนะครับ รองเท้าบูท A888 นะครับ คลาสสี ข้อดีของรองเท้าบูท A88 จุดขายของเขาคือพื้นตุ่มนะครับ เราทำเป็นพื้นรุ่นใหม่เลยนะครับ เป็นพื้นตุ่มกันลื่นนะครับ เดินในสนามหญ้าไม่ลื่นนะครับ ช่วยให้การเกาะการยึดพื้นได้ดีมากๆ และก็สูงขึ้นจากเดิม 1 นิ้วนะครับ เป็น 13 นิ้ว ช่วยปกป้องให้ท่านได้มากยิ่งขึ้นนะครับ และสุดท้ายครับรองเท้าบูท 18.5 นิ้ว A 1200 นะครับ เป็นสีน้ำตาลพื้นเหลืองนะครับ ช่วยให้เราปกป้องงู สัตว์มีพิษสารเคมีต่างๆ ตอบโจทย์เกษตรกรท่านชายใส่แล้วใส่ดีขายดีนะครับ ตัวนี้ในหน้าฝนยาวๆเลยนะครับ ท่านไหนสนใจราคาส่งติดต่อในเพจและแอดมินได้เลย มีราคาให้พิเศษครับ พบกันใหม่นะครับ แล้วก็ค่อยพบกันใหม่ ขอให้ขายดีๆครับผม ขายดีๆครับสวัสดีครับ